แป๊บนึง <laughs> สวัสดีครับอยู่กับการ MAID ARMY TV ผมฮองโกนะ
覚めた場所、ここはどこでしょう。これから何が始まるのかな。気づけば君との旅支度、モノクロに輝く楽園へ。作りましょう作りましょう、あなたと私の世界をさあ作りましょう。始めましょう始めましょう、何から始めましょう。
ที่พูดวันนี้ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์ มันเป็นแบบนี้ต้องมีอุปกรณ์
วันนี้ เปิดมาเร็วๆนะอาจจะมีเสียงแทรกนะพอดี แม่ทำงานอยู่ พอดีช่วง work from home นะทุกคนก็ต้องทำงานอยู่ที่บ้าน <coughs> ยังไงครับคลิปที่แล้ว ปืนพก สนุกกันไหมลูกเล่นเยอะไหมนะ อยากจะให้ใส่ลูกเล่นอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะแต่ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่มัน รุนแรงไปก็อันนี้จะน่าจะใส่ไม่ได้เนาะ ที่มีเรื่องของลิขสิทธิ์ อะไรเข้ามาด้วยนะ บางทีผมใส่เพลงไปผมยังคิดเลยว่ากูจะโดน YouTube เรื่องลิขสิทธิ์ป่ะเนาะ <laughs> โอเค วันนี้มาเป็น ลูกสาวที่ต้องพูดว่า ผมนึงนะ พูดว่าถ้าคุณดูคลิปผมเก่าๆมันจะมีคลิปหนึ่งที่ว่า ผมเพิ่งมาเปิดเป็นสาธารณะให้ดูได้ก็คือคลิป ไองานภาษาอังกฤษวีเวอร์2อะ ที่เป็นหนังสั้นอะ จะมีลูกสาวสมสองคน ที่อยู่ในคลิปนะถ้าทุกคนเห็นอยู่ตัวละครมันจะมีสองตัวใช่ไหมชุด ทหารอเมริกันแล้วก็ชุดทหารญี่ปุ่น สองตัว นะก็จะถือลูกสาวสองคนซึ่ง ลูกสาวของคนนี้ก็จะอยู่ในฉากนั้นนะถ้าใครดูคลิปมาแล้ว คลิปนั้นมันเป็นงานภาษาอังกฤษถ้าใครเรียนมหาลัยผมว่า ต้องมีวิชาภาษาอังกฤษบางอันนะที่เขาให้ทำคลิปพวกเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะมี นะ ลูกสาวคนนี้เป็น LMG นะต้องขอแก้ข่าวหน่อยอันนั้น เมื่อคลิปที่แล้วปืนพกใช่ไหมน้องพิมพ์ที่ว่า เป็นปืนก่อนโควิด จริง น้องพิมพ์ไม่ใช่น้องพิมพ์ ซื้อหลังน้องคนนี้นะแต่น้องคนนี้บทบาทน้อยมากเพราะว่า จะเอามาซ้อมยิงก็ไม่ถนัดเพราะว่าน้อง เป็น LMG เนาะ เดี๋ยวให้ดู แม็กของน้องก่อนก่อนจะไปเจอตัวเต็มนะ เนี่ย แต่น้องแม็กน้องขนาดเนี้ย ยิงเล่นคงเปลืองกระสุนผมคิดว่ายิงเล่นคงเปลืองกระสุนน่าดูเลยเนาะ แต่ตอนนี้ อันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองก็คือ การเก็บรักษาอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าอันนี้คือความผิดพลาดของผมคือ ตัวใส่ถ่านของน้องตัวเนี้ย ผมเก็บไว้ในตู้ไงใช่ไหม แล้วช่วงโควิดเนี่ยก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วคือจะเอาน้องมายิงเล่นอ่ะกระสุนมันก็ เปลืองอ่ะ ใช่ไหมผมก็เลยใช้แม็กธรรมดาใส่น้องแล้วก็ยิงใช่ไหม ทีเนี้ย เก็บไว้นานเกินแล้วผมไม่ได้ใส่กันชื้น แต่บางเขาจะมีแนะนำว่าให้ใส่กันชื้นใช่ไหมเพื่อไม่ให้สนิมขึ้น อันนี้ผมไม่ได้ใส่ผมไม่รู้ด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ตัวถ่านตรงเนี้ย ถ้าเปิดเข้าไปมันจะมีแป้นถ่านนะ ใครเล่น MG ที่เป็นแม็กมออย่างเงี้ยน่าจะรู้ นะหรือผมบางอันผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะ ก็คือตอนเนี้ยสนิมกินใช้ไม่ได้ นะ พยายามเอาโซแนกฉีดแล้วก็ลองดูไม่ได้น้องแม็กน้องก็เถอะบอกว่าเสียอาจจะต้องซื้อใหม่แต่ว่า คงจะต้องรอโควิดดีขึ้น แล้วก็คงต้องเก็บตังค์ใหม่ นะเพราะว่ากระบอกเนี้ยเก็บตังค์ไปหลายเดือนหลายปีเหมือนกันถึงจะได้น้องมา เป็น LMG ที่พูดได้คำเดียวว่ามาแก้ขัด ก่อนที่จะเป็น249นะ แต่ body น้องอ่ะก็คือขึ้นมาจาก M4 ธรรมดาธรรมดาเลยแต่แบบแต่งหน้าแต่งอะไรจนกลายเป็น LMG นะ นั่นก็คือ M4 LMG LMG นะครับ ชื่อของน้องคือน้อง MOMOHANA นะครับตาม เหมือนเดิมครับชื่อพนักงาน maid นะ เดี๋ยวเราไปดูใน story กันเลยดีกว่าว่ายังไง โอเคครับมาถึง story อันนี้ต้องพูดถึงชื่อ story ชื่อก่อนเนอะ MOMOHANA เป็นพนักงาน maid คนหนึ่งที่มาทัน ยังตอนช่วงที่ผมยังไปอยู่เพราะว่ายังมีคนที่ ผม ชอบยังติดตามอยู่ตอนนั้นคนที่ผมติดตามยังอยู่ MOMOHANA มาช่วงนั้นแล้วก็มาสักปีถึง2 ปีก็เกรดออก ซึ่งเป็นอะไรข่าวร้ายมากเพราะ <laughs> ผมอยากจะลองเป็น ผมอยากจะติดตามแต่ว่า ไม่ได้มีโอกาสเนาะ น่าเสียดายมาก นะ โอเคมาพูดถึงตัวปืนกันเลย เป็น LMG แต่ body ท่อนล่างมันจะแบบ M4 เนี่ย เป็นท่อนล่างมันจะเหมือน M4 ในกล่องถามว่าในกล่องมีอะไรมาให้มีแมกกาซีนมีปืน นะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยจะมีสายกระสุนมาให้ สายกระสุนปลอม แต่ไม่เอาผมถอดออกไปเพราะว่า เดี๋ยวถ้าใส่ YouTube แล้วเดี๋ยว AI YouTube มันจะ นั่นอยู่แค่เอาปืนมารีวิวเนี่ยก็ไม่รู้ว่า มันจะอะไรนะแต่ผมคิดว่า ผมไม่ได้มีรายได้ทาง YouTube ก็เลยไม่คิดว่าไม่น่าเป็นไร นะ น้องออกมาหลายรุ่นครับออกมาหลายรุ่นที่เข้าไทยมีอยู่3มันต่างกันแค่แม็กครับ แม็กแล้วก็ หน้าความยาวของปืนหน้าลำยาวของตาลำกล้อง อันนี้ผมเลือกมาเป็นตัวหน้าสั้นสุด แล้วก็จะมีกลางแล้วก็ยาวสุดตอนแรกผมจะเอายาวสุด แต่ผมคิดว่า สนามที่ผมไปบ่อยๆมัน สนามที่ไปบ่อยๆมัน เป็นสนามที่ค่อนข้างที่จะแคบผมคิดว่าถ้าเอายาวไป มันจะเทอะทะ นะลูกเล่นน้องมีก็เยอะอยู่นะถ้าคนชอบ LMG ก็คือกดตรงนี้ นี่ผมชอบตรงนี้แหละ นี่จะเป็นตัวล็อกสายกระสุน ความนั่นความสวยมันอยู่ตรงนี้ผมชอบ LMG คือถอดแบบมาค่อนข้างที่จะเหมือนปืน LMG ของจริงนะครับก็คือไอ้พวกเนี้ย ถอดออกมา น้องมีไม่เยอะก็เลยเลือกที่จะเอาน้องมาก่อน นะเป็นปืนที่น่าเศร้าสำหรับช่องผมที่สุดแล้วน้อง MOMOHANA ยิงดีมากก่อกระสุนเกาะกันดี ความเร็วโรงงานวิ่ง400กว่าๆนะ300ปลายๆถึง400ลงสนามอยู่3ครั้งเองเพราะว่าอย่างว่าครับกระสุนน้องใช้เยอะ แล้ว แบบว่า ด้วยระยะเวลาที่ผมไม่ค่อยได้ลงสนามด้วย ไปลงสนาม ที่เดิมครับที่ผมเคยพูดก็คือนิชดาบีบีกันนะครับ แล้วก็อีกสนามหนึ่งก็คือสนามราช11ตอนนี้ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็คือ เปลี่ยนมาอยู่ตรงไหนไม่รู้ผมมั่นใจใครรู้คอมเมนต์นะ แต่ที่ผมไม่ชอบจริงๆก็คือพันท้าย ผมไม่ค่อยชอบมันประทับแล้วเวลาประทับ ศูนย์นะมันมองไม่ถนัด มาทับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังเวลาเราเล็ง มันมองไม่ถนัด มันไม่กระชับกับแก้มผมไงก็เลยมีความคิดว่า ถ้าได้งบสัก 3,000 ก็คือน่าจะเปลี่ยน นี่ เปลี่ยนพันท้าย แล้วก็เปลี่ยนแม็กซื้อแม็กใหม่ แต่ไม่รู้ว่า จะมันในราคา 3,000 กว่าบาทเนี่ยงบใน 3,000 เนี่ยมันจะซื้อได้ไหม นะครับแต่ก็ต้องรอโควิดดีขึ้นนะครับเพราะว่าผมไม่ถนัด สั่งของพวกนี้ทางออนไลน์จริงๆเพราะว่า กรมไปรษณีย์เขาเรื่องเยอะเนาะ อะไรพวกส่งของเนี่ยผมไม่มั่นใจว่า ของพวกเนี้ยมันยังส่งกันได้อยู่หรือเปล่าผมก็ไม่กล้าสั่ง นะแต่ถ้าใคร รู้ว่าได้หรือไม่ได้คอมเมนต์นะครับ สตอรี่น้องสั้นมากแล้ว <laughs> นะ แต่ผมว่าชอบ LMG ไงก็เลยรู้สึกว่ารักน้องเป็นพิเศษ นะคือมันแบบ คือมันง่ายอ่ะคือ เดี๋ยวไปเล่ากันถึงตอนน้องลงสนามดีกว่าจะเล่าตอนล่า11โอเคนะครับ โอเคครับตอนน้องไป สนามล่า11เนาะตอนนั้นมันเป็นสมาคมพวกคอสเพย์เขานัดกันเล่นกันอะ meeting เล็กของกลุ่มคนคอสเพย์ทหารเนาะ ก็มีผมก็เอาน้องไป น้อง MOMOHANA เนี่ยแหละเอาไป แล้วก็มีคนเอาปืน MG42 พูดเลยคนเดียวเป็นปืนหนึ่งอีกหนึ่งกระบอกที่ผมชอบนะ MG42 แต่ราคามันแพงหูฉีกเลย อันนั้นลูกคนรวย <laughs> แบบมันสวยมากนะ MG42 แต่ก็แบบ เฮ้ยเราต้องรักลูกเราสิ สรุปครับ ไอ้กระบอกจิ๋วเนี่ยไอ้กระบอกให้นาซัด MG42 กระจุยเลย <laughs> เพราะว่าอะไรครับ MG42 กระบอกมันใหญ่ หน้ามันยาว แต่ว่ามันเหมาะกับซุ่มยิงจริงๆมัน MG42 ส่วนใหญ่จะต้องซุ่มยิงเนาะ แต่ว่าน้องเนี่ย ยิงได้เลย คือ วิธีหวังผลอะ ไกลระยะไกลอะน้องพอกดได้ใช่ไหม แล้วเราก็ขยับเข้าไปใกล้ๆพอใกล้ขึ้นเราก็เริ่มหวังผลได้มากขึ้นใช่ไหม แล้วข้อดีของน้องคือน้องยิง semi-auto ก็ได้นะครับบางสนามไม่ให้ auto เดี๋ยวนี้สนาม ทุกสนามเขาก็ไม่ค่อยให้ยิง auto เท่าไหร่เนาะ น้องก็เป็น semi ได้ นะฮะ เล่าก่อนก็คือ เดี๋ยวขึ้นรูปให้บ้างนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้บ้าง นะครับ พูดได้คำนี้ว่า ชอบน้องตรงนี้แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะลองจับปืนที่สูงไปตระกูล LMG ที่สูงไปมากกว่านี้นะ อาจจะอยู่แค่ประมาณ M60 M249 คงจะไม่ถึงขั้นมี MG 42 PKM ก็ RPK นะมันราคามันสูงไปเนาะ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะลอง จับจองมาเป็นเจ้าของดู นะ ก็คือกลับมาที่เรื่องตอนลงสนามก็คือ การใช้งานมันสะดวกกว่า เนาะ ถ้าตัดไป MG12 มันเหมือนเป็นปืนแนวเกรดสะสมมากกว่านะเกรดสะสมเกรดคอสเพย์แล้วก็ยิงกัน ยิงเป้าสนุกสนานนะรีวิวกันสนุกสนาน นะแต่อย่างเงี้ยคือ เราง่ายกว่า คือการอะไรเงี้ย movement เราง่ายกว่า ถ้าเราหนักตอนวิ่งเราก็จับหูหิ้วน้องมีหูหิ้ว บางทีมาก็วิ่งวิ่งไปบังเกอร์แล้วก็ยิงได้เลย แนะนำว่าถ้าแต่ง นะครับแต่ง dot สักตัวนะ dot อะไรก็ได้ตามคุณชอบนะ dot สักตัว dot สักตัว grip มือหรือขาทราย สักหน่อย ส่วนปลอกลดแสงก็ใครชอบนะเก็บเสียงก็ ไปหามาติดนะผมว่ากำลังสวย กำลังสวยเลยล่ะ อันนี้น้องเป็นของ Golden Eagle ที่ เขา rebrand ใหม่บ้างตอนนั้นที่ผมไปดูรีวิวก่อนไปซื้อเนาะ ก็จะมีอีกค่ายหนึ่งที่ทำออกมาก็คือ G&G แต่ราคาแพงกว่า นะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมไม่มีแต่ ผมว่าน้องทรงสวยกว่า G&G มันดูเรียบไปผมว่า ตอนที่ผมไปศึกษามานะ แต่แม็กหม้อของ G&G ใหญ่กว่า แต่ว่ามันตัวปืนดูเรียบๆไป นะ ปลอกโล่แสงมันก็ไม่สวย ปลอกโล่แสงไม่สวยเท่านะ อันนี้ไม่ได้เชียร์นะแต่ผมว่า ไม่สวยเท่าอันนี้จริงๆ คือบางทีปืนหน้าตาเหมือนกันอะแต่ว่าความสวยของแต่ละอันมันไม่เหมือนกัน นะ โอเคมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนอะวันนี้ นะครับน้อง MOMOHANA คลิปน่าจะสั้นนะ <laughs> คือน้องลงสนามไม่บ่อย นะ ตัวผมก็ลงสนามไม่บ่อยน้องก็เอาไปสนามไม่บ่อยด้วย นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะถ้าใครคิดจะซื้อตัวนี้ น้องวิ่งอยู่เท่าไหร่นะ 6,000 6,000 ไปปลาย 7,000 ต้นๆนะครับ แล้วก็แล้วแต่หน้านะเพราะน้องตัวนี้หน้าสั้น ก็จะอยู่ที่ 6,000 กว่าๆนะ โดยรวมผมว่าสวยงาม นะก็อย่างที่ว่าก็คือตรงนี้มันจะไปติดราง ผมไม่แน่ใจเรียกอะไรนะคีย์มอสหรือคีย์ซับมอสอะไรทั้งอย่างนี้ ช่างมันเถอะไปติดเพิ่มนะอย่างที่พูดมานี่คือตรงเนี้ย ติดอะไรก็ได้ไฟชงไฟฉาย กิ๊บมือ นิดหน่อยแล้วก็ ขาทรายบางคนอาจจะทั้งขาทรายแล้วกิ๊บมือเลยก็ได้นะกิ๊บมือสั้นๆแล้วก็ขาทรายติดไปเลย ผมว่าสวยดี นะ น้ำหนักเบา ถ้าเทียบในตระกูล LMG น้องไม่เชิง LMG แล้วอย่างเราพูดกันไปว่าน้อง body ขึ้นจาก M4 นะข้างในมันก็จะเป็น M4 ทั้งนั้นแหละ นะ แต่ว่า สำหรับมือใหม่ที่คิดอยากจะเล่นชอบ LMG นะผมว่าควรมีน้องไว้ ครอบครอง น้องสวยน้องใช้ได้อยู่ ไม่ได้แย่ นะครับราคามันก็เหมือนเป็น LMG ที่ลดราคาลงมาเพื่อให้ คนที่มี กระตังระดับซื้อ M4 ได้แต่ต้องได้ นะ ส่วนเรื่องแม็กนี่ผมต้องไปศึกษาอีกทีว่า จะยังไงเนาะเพราะว่าใช้ไม่ได้ละสนิมกินจนเกินกว่าจะเยียวยา นะครับ โอเค เป็นไงกันบ้างครับ จากที่เรา รีวิวนี้มันสั้นมากเนาะคลิปไม่น่าจะถึง15 นาที เฮ้ยเห็นเปล่าหมวกอ่ะ อันนี้คือหมวก ใบแรก ของผมเลย นะแต่มันก็เสื่อมกาลเวลาละ มันไอหมวกใบนี้แยกร่างได้เว้ย ดู กล่าวเอาไม่อยู่ นะหมวกใบนี้ เป็นหมวกใบแรกของผมที่ซื้อเลยนะเป็นอุปกรณ์ safety อย่างน้อยอ่ะ คือปืนคุณอ่ะไม่แรงก็จริงแต่ว่าอุปกรณ์ safety คุณต้องดีนะการเล่น BB gun เพราะอย่างที่ผมพูดว่าบางทีอ่ะเราปืนความแรงโรงงาน มันไม่เท่าไหร่เว้ยแต่ว่าเราเจอปืนเลทลูกหรือที่เขาทำความแรงขึ้นมาอย่างเงี้ย ระบบ safety เราสำคัญนะครับ นอกจากเป็นคุณชินแล้วอ่ะคุณถึงจะแบบ เฉยๆอ่ะแต่ว่าระบบ safety เรื่อง ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญครับ อันนี้ฝากเลย สำหรับคนที่เล่น BB gun นะอุปกรณ์ safety ที่คุณจะต้องสำคัญที่สุดคืออุปกรณ์ safety บนบริเวณดวงตา อันนี้สำคัญมาก สำคัญจริงๆ กลับมาที่หมวกครับหมวกใบแรกของผมคือนี่ ตามกาลเวลานะครับ ก็มีการเขียนตามสไตล์ของ ทหารเนอะที่ทหารเขาจะเขียนเป็นนู่นเป็นนี่ผมก็เขียนครับ นี่ ในกล้อง อันนี้ จะพูดว่ายังไง อันนี้เป็นพิกัดของเรือรบ ยามาโตะนะครับจมที่จมนะพิกัดที่จม อันนี้ก็เป็นวัน 7 เมษายน 8 วันที่ 8โทษทีครับวันที่ 8 คือวันที่จม นะครับตรงนี้ก็จะเพ้นเป็น แมวน้อย <laughs> แมวน้อยน่ารัก นะครับ นี่ <laughs> นี่ ทูบี้ เป็นตัวละครที่ผมชอบมาก ตัวละคร 2B เป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะแต่ว่า ไม่มีตังค์ซื้อเกม นะเกม Automata ใช่ไหมเนี่ย Automata 2B 9S A2 สารพัดตัวละครแต่ว่า 2B ฝีมือได้แค่นี้เว้ยอะไรอย่างงี้ ก็ พอดีกว่านะวันนี้น่าจะเป็นคลิปที่เป็นลูกศรที่สั้นมากนะแต่จริงอยากแถมแต่ ไม่ทันละหยิบอีกคนนึงออกไม่ทัน นะก็มีแค่นี้ครับสำหรับวันนี้เป็นไงกันบ้างครับเดี๋ยว รอติดตามลูกเล่นกันดีกว่าเนอะ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยสดตีนไอ้สัตว์
เดี๋ยวจะพยายามหาลูกเล่นเพื่อทำให้คลิปมัน ยืดขึ้นมานิดนึง นะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น LMG MOMOHANA นะครับหรือน้องหลามนะครับเพราะว่า MOMOHANA ที่เป็น maid พนักงาน maid อะ เขาเป็นน้องหลามไหม ไม่ใช่กุละนะกุละนั่น VTuber นะผมก็ชอบกุละนะแต่ว่า ละครตัวแรกที่จากคือฟูบุกิ กับเปโกะ <laughs> นะ ไม่มีอะไรแล้วก็ อย่าลืม กดไลค์ให้กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ใครจะคอมเมนต์ก็เหมือนเดิมครับขอแบบ สุภาพนิดนึงจะติจะอะไร ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าขอมาออกให้มันสุภาพหน่อยไม่ได้ ดัดจริตแต่ เราควรให้เกียรติกันเนาะ โอเควันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับสวัสดีครับ